ฮาเลลูยะฮาเลนูยาแล้วก็อามด้วยครับอามยอเหมเนาะอาเมนอาเมนหรารารับในสิ่งที่ดีๆจากพระเจ้าเราอาเมนสุดาครับพี่อตกินงอารูรอชิบาสีุตโตได้ยังชิบาีน้องครับชิเดไม่สวยที่ผมยืนอยู่นี้จนันที่าเนี่นะครับอดีตผมคือมาเฟียจนว่ายินว่าสุมาเฟียหนุ่มโยบะบอกว่าเมงจตุจักอจนว่าเมัพตุจักชบาล ตอนนั้นน่ะจรจักพี่ใหญ่ที่สุดในโลกอ๋อเอ่อจักรจักรมาชินะซีอะล่ะอะล่ะจรเอ้ามานี่มาเลยอัตติคอมคือคนคุมตระกูลจรอ๋ออย่างน้อยจรหลุมไม้กูแท้เนี่ยกูเดียวขึ้นมาเลยชีวิตผมจะต้องมีคนเดินตามเต็มไปหมดจรเนี่ยอัตตตามาจรบัวมาก็หลูตะบิดเนี่ยยอมให้แม้จรหน่อไล่เลยนั่นคือชีวิตของมาเฟียอะล่ะอ่าหลุมไม้เนี่ยโหสารพอเนี่ยกูมีอิทธิพลนั่นเองอ่าหลุมไม้อ๋อ แต่สุดท้ายน้าซ้กูข้อหาจากรัฐบาลให้ปากมาเฟียอ่าน้าส้มอ่ไอ้นี่ออสูยากาดีรุมไม่รุกโอสามนอกชิ้นี้เนี่ยชิบสี่ปันผองโนร่งหลีออกไปอย่างยืนจนน้อยแย่เพราว่าจะดำเนินต่อช้าเนี่ยจุดยอดเลยจากที่เคยมีคนตามอยู่ข้างหลังเยอะแยะอ่าจนหรูรุมไม่รุ้ได้เฉียจนเราเะไปเนียแม่ไปชี้ได้ใช่ไหมสุดท้ายน้าซ้ไม่เหลืออะไรเลยบาก็ไมชี สมัยก euh, um, ่อนอายุน no, um, ้องอ่ะจะต้องมีปืนเสียบไว้ข้างหลังก่อนน้อน้อว่ามีรัตนะชื่อแหละตนมาเฟียก็ดูแลตัวเองป้องกันตัวเองจนว่ามาเฟียหลุมไม่พี่ได้ขาจะรอกู้กูจนว่าสะหน้าที่กูข้อหามาเฟียเออน้อซุน้ออซอยอ่ะจนว่าดูไม้น้อซาเนี่ยอซอยยัดทรัพย์สินหมดเลยจนน้องยะซีๆน้อเอาเอาทุก routine นะลุงน้องก็หายหมดจนเออแต่นี่แหละอ้าลุงเปี่ยวว่าแต่ก็กลัวหวังสุดอ่าจนแต่นี่แหละจอดแล้วบ่ กลัวจะถูกจับอ่รา,า,ารบพระคาบเจ้าเหลืออยู่ตัวคนเดียวจนตี๋ว่าเจ๋งนะชีวิตไม่มีที่พึ่งจนอจนอพบว่าเต็มปัจจุบันจนนออากรวมมันตีวมันลดพึ่งมันไม่ได้เลยอ่าดูสุราก็ันลดมาอากรูมเหมียวสุดท้ายดาวโซก็ไปอยู่ที่พัทยาอาจนนอพัทยามานียาเลยเพื่อเอาชีวิตรอดอ่จนนอเตชิโบตะขอบคุณมาจ้าเพียรสิที่สุดที่ไหนวันนั้นไอ้ที่นี่ได้มารู้จักจับ สิจาวิบาลท่านหนึ่งอ่าไอ้มาร์ชิเลเซียธรรมัสเซียนั้นจนปีแล้วเป็นชาวในชิเดอ่ะอ๋อในชิลิไอลูกลูกญู๊ดขึ้นมาแล้วอ้าวถามผมว่าตัวจะโน้มมีเนี่ยคุณรู้จักพระเจ้ามั้ยมิพยัสคริสต์ที่ดาลตรงนี้เนี่ยรู้จักพระเยซูพยัสมัทธิวชั่วที่ดาลตรงนี้เนี่ยพระเยซูจะช่วยคุณให้พยัสมัทธิวชั่วเค้าเหมี่ยวคุณหญิงแล้วก็บอกเลยเราฉีบิคุณจะเป็นไปด้วยสิ่งดีทําไมเพราะว่าถ้าเค้าไม่อย่าผิดเมืองก็บอกเลยจามาเฟียอ่าลูกไมค์ ไม่มีที่พึ <t ry> ่งอัวเนี้ยอากูไมิยากไใช่ไหมเชื่อเสมอว่าอากูรกูยูจีเศาสนาหนึ่งตระกูลนาสุรากาใจบอกว่าพิยธาเนต้นเป็นที่พึ่งคู่ก่อนคู่หากูตุ๊ยู่มาลงพิาเเอาาสาราชเนสุดท้ายน้ง พึ่ง <substit uting> ไม่ได้เลยจโน่เนี่ยจนต้องชาวมวแต่เมื่อมันเจ่าต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์พยัจคีอจนยจีได้กงชีมาตะกี้สู้ยจีได้กงชีมาชีวิตที่ไม่เหลือเลยเลยจโน่พ้ามันชีได้ยาวพระเจ้าตะกี้พยักคีกะช่วยให้เรารอดได้จนน่จโน่เทตะจโน่บอกว่าเพียนสิจเชีวิตดีขึ้นจโน่อยากเทตะเก้าอะไรเก้าอะไรและดีขึ้นก้าไหนนี่คือสิ่งอัศจรรย์ตากิพยัคคีเนย่ยอ้าโอ้อากเกที่ผมกล่าต้อนรับพระเยซูคริส รอทีอักษรพกินตี้ใช่ไหมผมก็ยังไม่เชื่อว่าจะมีพระอะไรที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าพระที่ผมเคารพอ่าจนาพิกินเตี้อใช่ไที่จะดีพิษกินนะชิบาและพิษกินซิสุดเรายไแล้ววันนี้ดินี่ผมเรียนศาสนาศาสตอ่าจนว่าอุตสาะอสาหะเจ้อุตสาหจบปริญญาตีโทเอกอ่าจนว่าพันาดูแต่ในทางโลก แต่ดิร็อกก็มาจบตีโทเอกเช่นกันเออดิร็อกก็มาจนได้จองปีได้เหมือนกันจนวัยครณะใหม่อภิญาณที่จนอัตตตาว่าเรียนอาจารย์มกราพี่ได้มาเป็นนักธุรกิจจนหนูไม่เดียวกันนี่จนซีปอยเดียวพี่ออกเนาะจนมาเป็นอาจารย์คณะการระดับ ก็ศรีบายเอเลก้าดาเปะมะหงพะย่ะขะเจ้าก็ดีอ่าอสูรอาเพมมาแลหลุจิเตียวเพียออกลอกแก่ดาก็เพียกีห่าวบอยเพียฉันเนี่ยบัวตะตัยเปียงแลแลแล้วก็พะวะจนะมาเจ้าตอนหนึ่งดาจะมาเพียคิงเอ๋อจ้าสัตไปตอนะฉันเอาหลุเบียวแลไพสุภาสิทธิ์บทที่16ต้องตาลจ้างค้าสัจธรรมขอยังสิ นะอาคังเนี่ยในเสยมาပြောတာแหละคนผู้สนใจในพระวจนะว่าดุนยานี่ก็พยายามขี่แออาจารย์อย่างหลูนะเนี่ยหลูนี่ก็กบของดีเค้าได้อยากเติบเหมือนลูပြောได้คนที่หวังใจในพระเจ้าเพียงคือโยจิเนี่ยหลูนี่ก็จะสู้สไปอ๋อว่าเมฆชื่อเติบเหมือนลูပြောได้นะပြောได้สิ่งนี้ทําไมผมรู้สึกว่าได้สิ่งนี้ขึ้นมาแล้วอ๋อจนว่าเพราะมาได้ใช่แหละมันจะจ่ายได้อยู่เหมือนพระเจ้าจนพยายามขี่นั่นเองเหมือนส่งเผ่นน่ะ แล้ก็เดินออกมาเจ้ามาตลอดจนเพียริเมีย้นเชีวเลยวันนี้สิบแปดปีแล้วที่นี่เสฉวนอิชิวารีพระเจ้าเปลี่ยนชีวิตผมหม่จนเราพออเพียรแาจนเราบอกว่าเพ้เลยพบป็นไอ้ยุราชนเตีตั้งหน้าเรือนั่นงมาพบพระคมภีอคุณนตั้งหน้ามสองราบจนเราจ้าสารีสองมาพว่าคือพบวานะองพระเจ้าพยรคิดินบที่เจ้าสากมีอยู่หกสิบหกเลมช่าเสร็จช่าโดยสารโดยสารอชิวะว่านนั้น ดาเมตัญชานะมีดีให้กับชีวิตเราอย่างมากมายจนบอกว่าจะมาก้าวในอย่างแบบผิดเลยอมินัสจักรนิ18ปีนี้มามาเลยเพราะว่าจะจะ16ปีมาอออวยาได้อย่างง่ายๆอมินัสจึงจะเป็นผู้หลักชัยพระเจ้าจนสู้เสียและพยายามเคียงหมู่เราสองเผ่าจนสู้เพื่อกันเป็นศาสนอาจารย์จนคู่หมู่เราสองเผ่ามา แนะนำและสอนพระคัมภีรอาจนอจพรสตยนะและบอกกับคุณทุกคนว่าพระเจ้าดีจนองอนมทิอัะยติีเข้ามีอยติที่แ้ะรารีย้ก็นี่ยญาติที่ได้รบรเยนี้เป็นข่าวประเสริฐอ่าก็ได้ที่นี่เป็นวันที่สมติวันี่สมัติิมานี่ที่ไองค์กับวันที่ยี่ิห้าอ่านน่งนยนี้ ที่สามารคือวันอะไรเพื่อมาส่วนเนือไงไน้ครอจะมาปบานี่เลยพวกเราอาจจะงงกันตะคาตะชุดตเียรานคนร้านคนที่ว่าจะเป็นสันตะคอรอตตะชุดตะเลียเพื่ไหมไอ้ซตะคอเนี่นี่มนี่เราเพี่อาคิดว่ามาเพื่อมาเอาของขวัญตะชุดตะเลียทีเอาสัตว์และสองนั้นเราอยู่เเราอยู่นะเี้ีไหนแต่ไม่เพีายอะไรงไใช่มกู แต่พระเยซูพระตะคีิสเป็นบุตรของพระเจ้าพยักิตาตา่เกิดเป็นมนุษย์อ่าที่อก็มาลาเพื่อมันไทยบาแทนชนรยแตาชนรยย่อ่ดูลกนียเอาชีิตพดาพี่เป็นคนบาชนโรย์ที่ตาพี่เเราไม่สามารถน้งบาปตัวเองได้ชนรยที่เดคกับพระมันตัชีวิมีเอาแต่พระเจ้ากับพี่แม่พระยักยิ้มตาตาพี่เด็ก ในย้อนยอนมาโรยสามก็บอคทีโตอคาทีโตแค่ไหนสิชมาโรทรงรักโลพยากิงการล็อกเอาชิเดจนได้ะจนได้ประธานพระบุตรองค์เดียวตบนที่นับตัปตานี่นตาวสดตะกีล็อกเอามาสิ้นด้ยพยาักิงอยู่ชิดเดรื่อเพื่อคนที่วางใจแะิสู้อยู่ชิดเดรืเอลาพระบุตรนั้นตัจ้าตะกี้สู้อยู่ชิดเดจะไม่พินาศ À pèsè kyim ya mu. Bàmí ìṣinwí ni mo. Nàmẹ́ a tẹ̀lé ti wara abẹ́ òye asinutẹ́lẹ́. Onítàntà, ó tọ́ lọ́kúta. Yàtọ̀ mọ́, Béyà kì òjò náà yó di jíròyà. Bẹ́ẹ̀ni ìgbẹ́jù kọ lópla. มาหมูดาวจ ुन รวยะบวชติฏฐายะจ ुन รวยะผิดตายอารมณ์ไม่ม่รวีมีเราได้สิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้วจ ुन รวยะเก้าหมดไอ้อย่างที่อยากซิงเก่าๆล่วงไปหมดแล้วจ ुन รวยะพี่พี่ขะแนที่อาหารเนี่ยครับเก้ากว่านี้ชีวิตใหม่กําลังแล้วแค่จ ुन รวยะอติปรองปรองปรองขึ้นเลยจองอัศจรรย์จ ुन รวยะบวชออบวชผิดตายวันที่สมัครที่สมัครนี่หรอเราจึงเรียกว่าวันอัศจรรย์ถ้าสมมุติจ ुन รวยะออบวชนี้ส่วนจ ुन รวยะပြောมั้ย ีตองเจนรพะว่าเพนสิจีพกาิน้จะนรพว่าก๊าสินิพกีวิตใหมที่ไม่มีบาปีกจนรรกพาว่าตมาเพี้ยสิเอัที่เราไม่ต้องตกนรกอีกต่อไปจะนพว่าเราเงี้ยงมาจาได้พิกรเราจะอยู่บนสวรรค์จนรก๊กอีมาน่งนประตูสวรรค์เปิดแล้วก็กกหนมาสีิได้ถ้าจนร์เพืนเพื่น้จ้าจนร์ตะกี้สุ่ยโจจี้พี่น้องี พระเยซูบางทีไม่พิารคิดคีชื่อที่ลกมามวยพควายเราก็ยังไม่ได้รับความรั้จนรอรูเยงชื่อผดลาิยาบุเพราะพระเยซูตะกีชู้มาเกิดในแผ่นดินโลกที่ลกมามุยพระะเพื่อไทยปากจนรอยากปยชิ่ที่บาวันนี้ที่นี่ทัวโลกอาทีกบมาจึงสารเสือพระเจ้าอ่าตะกี้ชื่อมามุ้ยนี่อดบเนยพระเยซูตะกี้ชูมาเกิดในหลังยา อ่าดนอสเปคมาบุยเลยเป็นอะไรที่มันช่างไม่มีค่าเลยอ่านอสเมาบุยเลยค่ะเจผู้มีชลเียมาบุยเลยแต่ถ้าหลังย่านั้นอ่าดีดีนอสเอะไม่มีองพระเยซูแต่กรัตคิงซูีชืออย่านนั้นก็เป็นเรื่องปกติย่านเป็นเรื่องปกติอ่าดีดีเนี่ยเด้อค่ะไม่ใชการบูชาอ่ แต่เมื่อมีพระเยซูแต่กิซูชิดะน่อยู่ในรางยาทีเมียมาชิดเดชใช่พวกเราจึงสารเสิญพระเจ้าแาพจนโรทยาคโกวันประสูติของพระเยซูคิสต์ทนี่กับพีคียมวยนี่พิดเเพื่อมาไคยบาทันราจนรทยาพี่กลูกเมยยาให้เราได้รับความรอดจนรอยาพีู่กได้ิารจริงแต่แกมาศมาได้พารดมันอย่างที่ผมรอดอจนจนรูกเมียรู้แหมวันนี้ที่นี่ชีวิตผม

คนองตามมางเห็นนี่สิการันพูดอะไรทุกสิ่งนี้มาจากอวัชนะพอดีไอยาเนี่ยก็อวเจ้ฉะมาตัวอะไรอย่างนี้วันนี้ที่นี่พวกเราได้รับความรอดจนรุกรุ่นเดียกที่แยกหรือกปล่ากาได้รับความรอดนั้นจนรุกรุ่นเดียวชี่แยกได้เฉยมาง่ายนิดเดียวรุ่นลอยนิดที่ไหนเพียงเรากล่าวต้อนรับองค์พระเยซูที่คีชูและข้อยู่มาเป็นพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราจะนรกแยกเพราะว่าได้แต่มาเพียอผิดและขันละอยู่ไม่ต้องเสียอะไรเลยพ้ามาถึงเพียมาโกชั่มลงเพียงเราก่า ต้อนรับจนโรนเอจนรโรนเล็กขนาดยั่ไชีวิตเราทุกคนต้องเต็มไปด้วยสิ่งที่ดีจันนรเรียกเพราะว่าเทตากเขาได้อยากไปยาเราสามารถที่จะธิษฐานจนโรนสุต้องโลยาเหยับกับญาติพี่น้องจันนโรนยอตวมิวเดีร์สุต้องโยารเลยัดูนะอามสุต้องลยารา ได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้าจอนรตะคีอพียรตเกียต้านมิพีแต่ตัวฉันเพราะเราเป็นบุตรของพระเจ้าจนรตาีออพยรตกียตานพพแต่ท่้จรนิมีอย่าพระเจ้พีรส่งพรเยซูตีชื่อี่ลกมาสิลูามาบังเกิดดิลามาสิลูาหลนถามว่าอ่าูได้ยังไม่เนีแล้วทำไมพระองค์ต้องไปสิ้นประชาชนนี้ไหมกางครับบางทีเราทีตะกีชวนแล้วก็ต่มาตีขนาลุเพี่เลย แล้วองค์ตายแล้วไม่ฟื้นได้พยายาะตะกิงชวดตีนะบาลุเปลี่ยนเปลี่ยนสิมยาที่เห่าเลยแล้วทำไงทั่วโลกมพระพี่เราตีล็อกคาต์ตล็อกคาลงมาความเชื่อในองค์พระเยซูยอยู่พระพี่เราตะกิงชู้ยองคียาและยังฉลองวันเกิดขององค์พระเยซูตะกิงเยซูม้วนนี้อัดกระเป๋าบาลุเลยทานนี่รู้ว่าพระองค์สิ้นประชาชนบนไม้กังท่าตะกิงเยซูตีเลว่าก็แต่มันตีแต่ความจริงของ คิสเตียนะครับมันจะเกะขึ้นอย่างนี้กันั่นคืออะไรกันพระองค์ฟื้นขึ้นจากความตายแต่ที่นีเาพยายามคิดกตีกันนี่สิบยังี้าชิบชิบบ่อว่าที่เรกลัมาพรอคเราทั้งหลายจอรรลอดผลจากบาหมดสิ้นแล้วที่ราก็อภิธรรมนีรูเี่ยชิบชิบ้าไรเพระองค์จึงยังไม่สิ้นพชน์ตถ้าเาพยายามคิดกันช่วคุณไดต่พยายามิพระองค์สถิตอยู่กับเรา พ่อากีตกิ่ชุดชนโนุปัวพัชรเลยชนโนเนี่ยนะกุญแจและคอดูแลเรานโนะเนนะุเลยเรให้เราได้รับความรอดอย่างแท้ภายในชนโนโลรุ่มเยียวสินนประตูสวรรค์เปิดแล้วก็กี่วันะครับพี่บีวันนี้ทีนี้สิ่งดีๆเกิดแล้วก็ก็ด้อยาี่รามีเพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยราชมมาเอายในชีวิตทำไมยังมีการ จัดวันเกิดตาป้าป้าพี่เรา,าจนโ,โยยนร์ทิมยุคเพื่อเลืองานอะไรพระเยซูคิดพยายามคิดจะกี้ชูทั้งนั้นที่หลายคนคิดว่าพระองค์ตายแล้วอ่านดูท่านเนี่พยพ่อเพี้ยนตะกี้ช่วตีมีเนาะแต่ทั่วโลกแต่ไม่ที่กีฬาแล้วมาฉลองวันเกิดของพระองค์พยายามเทปุ้ยนี่นี่แทนเราเลยคงไม่มีใครที่จะไปฉลองวันเกิด ให้กับคนตาที่ลอกงมาชี้ได้ลริยตีดตีได้ลรุ่เพราะมันมุนี่ม่รล้ไปพระเยซูเราไม่ตายนี่ไม่จโน้ตพิาที่อาจจะชได้พิธีที่ได้พระองค์พรชนอยู่จะน้ตพิธที่ได้สติอยู่เรา อ่าพระญาติชนโนน่ะทุกข์ทาสเนี่ยทําให้เรามีชีวิตที่สมควรชนโนเนี่ยพระญาติชนโนเนี่ยบอกว่าตัตตาโกก็เนี่ยตัตตาที่มันชีวิตที่ต่ําสุดลงมาแล้วชนโนบอกว่ามาชนโนไม่สู้ในยอดปูได้แล้ววันนี้พระเจ้าก็ยกเราสูงสุดชั้นกันนี่เนี่ยพระญาติชนโนนี่ได้อย่างโจเซฟนี่นั่นใหม่ Aa sisi ɛmi ayisi rɛ. Bɛnnúwa fiyaa. Tsonɔ a dùnmɛɛti rɛ. Ɛmɛ tɛ ní a kyaan na. À kò tsonɔ Dèmà si àti bi. Bɛnnuwa fiyaa. Tsonɔ a dùnmɛɛti rɛ. A tìǹtì bù sàára tunu nbɛyì. A tsonɔ a hɔn dùjí kɔ, dùjí yɛ, o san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  bɔ. Kulókul bù. Si tulo bɛ. Bɛnnuwa fiyaa. Dùnmɛɛti rɛ. A tìǹtì bù sàá hɔn, นั่นคือการที่พระอ,องค์ให้เราได้รับความรอดอย่างแท้จริงอย่าอนุภาตเทียนจโนปีชิบะเดนไม่ว่าชีวิตของพวกเราจะล้มเหลวขนาดไหนแต่เนืองเพราะว่าจะนำมาปลอบตัวข้าอย่างหนึ่งิี้เราจะ ทุกคนคลอมันจโนรบุว่ามันอธิษปีมันหม่อมชื่อบะสิทีนี้ถ้าท่านกล่าวต้อนรับพระเยซูเทพที่ขิวขมยาเรายืนชีวิตต้องจะเปลี่ยนขมยาเราเนี่ยเพราะว่าถ้าแต่เปียงได้และชีวิตต้องจะเป็นมีด้วยบพพรขมยาเนี่ยเพราะว่าถ้าถ้าก็จะมีรายามั้ยเป็นรถสิงดิปีอกอเนี่ยว่าอย่าไม่มีความทุกข์อีกต่อขมยาที่สิ่งที่เราสมชื่อเรามี พเจ้าจะเีอพงขอายครคญาลกวไวล้วพะยาคีรคาจะช่วยท่านพยายาคีร์คญลูกให้ได้รับความรอดอย่างแท้จิงพยายาคีร์คลุกยัวชีวิตไหมนี่คือกันแท้ตามาซิมา้อยางวันที่สมารต้าคริสมายนี้พี่จะให้ท่านั้งหลายทีนี่รับเออชามิสอาลนโขวัญล้ำค่าอ่าเขาในสูตรเขาใน้งที่ท่านเห็นอยู่มาสินและส่งเทมก ชีวินี่รันทวรผิต่เต่ายากมูวันเท่านจะไม่มีวันที่จะ ตาเลยราชบณาเพียขมยาวรูปตัวมังวันนึงท่านีหลับไปตอนนั้นเองทีรบก็มาขมยาตีไปนแล้วคหญิงกับพยรไม่อยู่บนสวรรค์ก็่มคยาวรูตร้วาไม่รู้จักแล้วอ่าเยีย่จนรุมติเราผีมารซาตานเออเจ้าตเนเยสยวจนรุงชั่ว้ายงหลมะเขือในยาดีกว่าไม่มีสิทธิ์ใดในชีวิตจนเราอย่าพราะว่าเจตมาพป็นตมันเหมือนจ้อะไรนะเาเป็นลัวมันเมือเจ้องไอน้แล้วทีน้ เช่นที่ยอมกันโอกาสนี่ยิ่งใหญ่มากโชนโรอคွင့်เย็นชื่อแต่วันนี้ทีนี้แอนวันประสูติของลงพระเยซูย้ําเตรียมวันนี้ขึ้นแต่เพียงท่านกล่าวต้อนรับองค์พระเยซูย้ําคิวคัมย้ารสึกกลับคุยมายูจิยูไงขมย้ารวยอัตตะการปรีมปังคัมย้าว่าอัตตะเปล่าเลยสิเมชานอัสเซนเอาพ่ออย่างด้วยเม จะมีชีวิตที่ดีตลอดไปพีว่าทีอ่าขมนอะไรแตัตากก้อนอะไ่ายะหขอบคุณพระเจ้าอยะองินะทุกสิ่งดีดดีนนทราีดีขอบคุณพระเจ้าขอบพระเจ้ารวยพรอุินะ